อยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะอรุณสวัสดิ์ค่ะอาจารย์
ค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะอาจารย์ทรงฤทธิ์
ครับอรุณสวัสดิ์ครับคุณวิรวรรณคุณมุจลินและท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ
แถวบ้านมีต้นพญาสัตบรรณไหมคะนี่มัน item หน้าหนาวเลยนะคะ
อ่า นี่ครับก็จะก็จะยั่วยวนตอนหน้าหนาวนี่แหละ
นี่แหละนะคะ
หนึ่งใน item สำคัญของหน้าหนาวนะคะบอกให้รู้ว่า
ชื่อเพราะนะสัตบันนะ
หนาวแล้วนะจ๊ะ
หนาวแล้ว
หรือว่าชอบ
แล้วถ้าบอกว่าชาวบ้านจะเรียกต้นตีนเป็ดนะคะอ่ะ <laughs>
แต่ก็ดีนะเขาป้องกันตัวจากแมลง
ค่ะ
อืม
มันก็จะมีกลิ่นและคนคนก็ไม่นิยมชมชอบเพราะว่ากลิ่นเขาจะฉุนฉุน
อือฮึ
แต่แต่จริงๆอ่ะมันจะมีต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนะที่ที่ชอบส่งกลิ่นตอนตอนหน้าหนาวนี่แหละ
ค่ะ
มันจะแล้วส่งกลิ่นเหมือนเหมือนขยะเน่าอ่ะนะฮะ
โอ้ <chuckles> ค่ะ
มันเป็นกอขนาดใหญ่
อืม
ไปเจอไปเจอที่เวียงจันทน์
อ๋อค่ะ
เขาเป็นบ้านเนี้ยจะจะชอบเอาต้นไม้อะไรเนี่ยมามาปลูกทำสวนหย่อมทำอะไรสารพัดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
นี่แหละก็ก็จะมีกอไม้มันมันจะเป็นประเภทประเภทที่ไม้ไม้เป็นกอเหมือนเหมือนกอบัวอะไรพวกเนี้ยนะฮะแต่เขาจะเป็นบัวบกประมาณนั้นพออยู่นานเข้านานเข้าเนี่ยถึงช่วงหน้าหนาวนะฮะจะเหม็นมาก เหม็นถึงขนาดว่าคือคือถ้าคนทนไม่ได้เนี่ยคือขออนุญาตนะฮะอ้วกแตกอ้วกแตนเลยแหละ
อืมอ่า
กลิ่นเขาแรงขนาดนั้นนะฮะ
ค่ะ
อืม
เอ่อพอมีโอกาสไปอเมริกาก็ไปเจออยู่นะฮะไปเจออยู่เพราะว่าที่ที่วอชิงตันดีซีเนี่ยเขาก็มี
อ่าใช่
พิพิธภัณฑ์เยอะมาก
ค่ะ
อืมอืม
ถ้าท่านไหนเคยไปตรงนั้นนะฮะเขาก็ทำดีมากนะฮะอย่างสมิธโซเนียนอะไรพวกนี้นะลองลองเข้าไปดูมีครบหมดเลย
ค่ะ
แล้วก็ก็จะมีสวนศึกษาของโลกเลย
อืม
ก็คือเก็บรวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างมาไว้ในในสวนศึกษานั้นนะครับก็ก็ก็ไปเจอกออย่างเดียวกันนี่แหละนะครับเอ่อแต่เนื่องจากว่าที่นู่นอ่ะหน้าหนาวเขาจะเยอะ
อืม
แล้วก็ยาว เพราะฉะนั้นการส่งกลิ่นเนี่ยก็จะตลอดฤดูหนาวนั้นนะ
ค่ะ
ก็ลองนึกดูนะครับว่าเวลาคนไปเที่ยวแต่แต่มันก็เป็นอะไรแปลกใหม่สำหรับลูกหลานของเขานะฮะที่ที่ไปดูอย่างอย่างสมิธโซเนียนนี่ทำไว้ได้ดีมากนะครับมีมีทั้งวิทยาศาสตร์ประวัติศาสตร์อะไรทุกสิ่งทุกอย่างแต่เขาทำวิธีนะฮะวิธีการที่เขาทำออกมาเนี่ยมันดึงดูดคน
อืม
นะครับอย่างอย่างที่ว่าด้วยอวกาศอะไรพวกนี้นะฮะเขาก็จะเอานักศึกษา ที่เรียนด้านนี้โดยตรงก็คือเตรียมตัวที่จะไปดาวต่างๆนั่นแหละ นะครับมา มาแสดงหรือว่ามาบรรยายให้นักศึกษาให้เด็กฟัง เขาก็จะทำเอาเรื่องทฤษฎีอะไรเนี่ยมาทำให้เห็นเลยนะครับว่ามันเกิดปฏิกิริยาอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยเห็นไหมฮะเขาเขาจึงมีนวัตกรรมเยอะ เพราะว่าวิธีการส่งทอดหรือถ่ายทอดวิชาความรู้เนี่ย มันมันไปเขาเรียกว่าไป สร้างแรงบันดาลใจ นะฮะให้ให้เด็กแต่ละคนว่าเออแต่ละคนเนี่ยจะรู้ว่าตัวเองชอบอะไร ตั้งแต่เด็กแล้ว <laughs> แต่บ้านเราเนี่ยนะฮะจบม หก แล้วเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะเรียนอะไร
อืมอืม
อันนี้เยอะมากนะ แล้วก็ ฝ่ายแนะแนวเนี่ยก็ไม่รู้อะไรนะฮะก็คือบอกไปติวเถิด <laughs> ฝ่ายแนะแนวนะติวไปเออเข้าอันนี้ไปก่อนเรียนอันนั้นไปก่อนก็ได้ ถ้าไม่ชอบก็ให้ออกมาไม่ไม่เกรงใจพ่อแม่นักเรียนเลย
ค่ะ
นะครับ <laughs> ก็นั่นแหละฮะเรื่องกระบวนการศึกษาในบ้านเราเนี่ยต้องพัฒนาอีกเยอะ
อืม
นะครับเพราะว่าเราถูกปลูกฝังมาก็คือว่าเรียนเรียนเพื่อใบปริญญา
ค่ะ อืม
<coughs> ยิ่งมีหลายใบเนี่ยก็ยิ่งแอดมินนะ
เสียหลายตังค์เลยล่ะค่ะ
เก่งมาก
ถ้ายังมีหลายใบ
<laughs>
<coughs> ยิ่งมีหลายใบแล้วก็จบด็อกเตอร์ในห่วงเวลาที่อายุยังไม่ถึงสามสิบอะไร
อืม
คิดดูนะครับคือชีวิตไม่ทำอะไรเลยนะนะตั้งแต่เกิด จนเป็นด็อกเตอร์นะคือเรียนตลอด เออพ่อแม่นี่ก็เก่งนะ
อืม
ส่งลูกเรียนจนจบด็อกเตอร์เออไม่ได้สิหน้าฉันใหญ่ต้องไปเมืองนอกเมืองนาโน่นนะ <laughs> ก็ว่ากันไปฮะถ้าถ้าเราไม่พัฒนาคุณภาพการศึกษามันก็ต้องไปเมืองนอก นะฮะ อย่างจีนเนี่ยนะฮะจีนทุกวันนี้เนี่ย มหาวิทยาลัยเจ็ดแห่งของเขานะครับ ขึ้นมาระดับ เขาเรียกอะไรนะฮะอยู่ใน top
อืม top สิบ อืม
อยู่ใน top เอ่อ hundred ของเขา
hundred ของอ่าของโลกฮะ
แล้วก็ มีหลายแห่งนะฮะที่ที่แซง แซงหน้าเอ่อญี่ปุ่นแซงหน้าสิงคโปร์อะไรพวกนี้ขึ้นมาเยอะมาก นะฮะเขาเขาเขาสร้างเขาปฏิรูปการศึกษา แล้วเขาก็ทำจริงๆนะเพราะนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมอเมริกาถึงถึงกลัวจีนมากตอนนี้
อืมฮึ
นะครับก็เช่นเดียวกันนะฮะใน ในอาเซียนของเราเนี่ย
ค่ะ
ถ้าจะพูดเรื่องปัญหาพม่าเนี่ยมันมันก็มีมานานแล้ว นะครับจริงๆก็ไม่ควร รับเข้ามาในอาเซียน จริงๆ <coughs> นะครับเพราะว่าก็อย่างที่ผมบอกเนี่ยฮะว่าตอนฮุนเซนยึดอำนาจเนี่ยจริงๆก็จะเข้ามาพร้อมกัน นะฮะปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดแต่ฮุนเซนยึดอำนาจเจ้ารณฤทธิ์ก่อน ในขณะเดียวกันเนี่ยนางองซานซูจียังถูกกักบริเวณ นะครับอยู่บ้านพักริมทะเลสาบ นะฮะอินเดียเล็ก ก็มหาเธียร์มูฮัมหมัดอยากจะสร้างผลงานเนี่ย
ค่ะ
ฉันนี่แหละฉันนี่แหละนะครับเมื่อนึกถึงตลกพูดทุกทีใครอยากจะเป็นฮีโร่ฉันนี่แหละฉันนี่แหละ
ค่ะ
นะฮะก็คือ อยากจะทำให้อาเซียนนั้นครบสิบ โดยฝีมือตัวเอง นะครับแต่ทีนี้พอถูกกดดันจากข้างนอก นะครับถูกกดดันจากข้างนอกบอกว่าคุณเซนทำผิดกติกา เอ้ากองทัพก็ทำผิดกติกาตั้งแต่ประกาศให้การเลือกตั้งปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ของพม่านะฮะเป็นโมฆะแล้ว จริงไหมฮะ
ค่ะ
ค่ะอืม
เออ องซานซูจียังถูกกักบริเวณผมก็เลยถามเลยเนี่ยผมถามเลยนะฮะในในในแถลงข่าว ว่าเออมันมีคุณสมบัติข้อไหน ในความแตกต่างระหว่างพม่ากับกัมพูชา
อืม
คำตอบก็คือ
ถ้าจะบอกว่าเป็นประชาธิปไตยผมก็มองไม่เห็นเลย
ค่ะ
อืม
นะฮะอ่าแล้วทีนี้ในปีเดียวกันก็ก็มีลาวเข้าไปนะครับผมก็ถามเช่นเดียวกันอ่าหรือเข้ามาก่อนหน้านั้นก็เวียดนาม
เวียดนามปีเก้าห้าฮะเก้าเจ็ดก็ลาว
อ่า เวียดนามก็ยังเป็นพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามถูก
เออใช่ค่ะ
นะครับใครไปถือป้ายหรือจะตั้งพรรคประชาธิปัตย์ในเวียดนามก็ไม่ได้ นะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
เวียด หรือวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยก็ถูกจับเลยนะครับ บางคนเนี่ยคือข้อหาใหญ่มากเนี่ยทั้งในในห้วงเวลานั้นเนี่ยนะครับทั้งเวียดนามลาวด้วยเนี่ยนะฮะก็คือใครวิพากษ์วิจารณ์หรือใครไปพูดกับคนต่างประเทศเนี่ยนั่นคือขายความลับของประเทศชาตินะฮะ
อืม
เราเรียกว่าทรยศ
ค่ะ
ทรยศถึงประหารชีวิตนะครับข้อข้อหานี้ นะครับก็นั่นแหละ เอ่อมันก็เลยทำให้อาเซียนจริงๆแล้วมันไม่มีมาตรฐานแต่ไหนแต่ไร
ค่ะ
มันอยู่ที่เจ้าภาพ ฉันอย่างนี้นะ
อ๋อ ค่ะ
เออฉันคิดอย่างนี้ฉันอยากจะทำอย่างนี้นะครับก็ก็เจ้าภาพก็คิดไปสินะครับฉันจะเอาสโลแกนอะไรปีนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคือทำให้มันเจ๋งๆอ่าแต่สิ่งหนึ่งซึ่งอาเซียนทำได้ดีมากนะครับก็คืองานในเชิงวัฒนธรรม อ่าก็คือการแสดงดินเนอร์นี่นะ นะฮะหลังจากดินเนอร์ก็จะมีการแสดงอะไรเนี่ยนี่เป็นเรื่องปกติธรรมดามาก นะครับและสวยสดงดงามที่สุดนะฮะเวลาผมไปทำข่าวอาเซียนเนี่ย
ค่ะ
ผมจะชอบงานนี้มากที่สุด
ค่ะ
อืม
นะครับเพราะว่าหนึ่งอาหารอร่อยสองเนี่ยมีน้ำ สวยนะครับสามเนี่ยโอ้มีอะไรให้ดื่มฟรีเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
อ่าฮะค่ะ โดยเฉพาะบ้านเราเวลาเป็นเจ้าภาพนี่โอ้โหเพียบเลยนะเขาบอกสื่อมวลชนต่างชาติบอกชอบมากเลยจัดประชุมที่ประเทศไทยค่ะ
ก็ ไม่ ไม่เคยซดหูฉลามก็ได้ซดนะ
ค่ะ
อะไรอย่างนี้เป็นต้นแต่ช่วงหลังก็คงไม่มีแล้วแหละเพราะว่ามันเป็นการทารุณกรรมต่อสัตว์เกินไป
ค่ะ
อืมใช่ค่ะ
ครับตัวคนอะไรนะ อ่ามีตัวใหญ่ๆไม่กินแล้ว ไปกินแต่ครีบปลา
กินแต่หู กินแต่คลีบค่ะ
อ่า ก็เรียกว่าครีบปลาแต่ทำไมเรียกหูมันมันอยู่หูเนาะอยู่ข้างข้างข้างก็เลยเรียกว่าหูฉลาม นะครับอ่ะเรื่องพม่าเนี่ยเป็นเรื่องที่ จริงๆที่ประชุมนะฮะในในอาเซียนสมิตที่ผ่านมาเนี่ย ก็ก็พูดถูก พูดถูกตลอดเลยนะครับก็คือพม่าเป็นปัญหาของอาเซียนมาโดยตลอดแต่รับเข้ามานะครับแล้วที่มันตลกก็คือว่าคนคนพูดเรื่องนี้ซ้ำไปซ้ำมาเนี่ยก็ยังเป็นมาเลเซียนะ
อืม ก็ <laughs>
ก็เป็นมาเลเซียนะผมก็นึกอยู่ในใจแล้วเองรับรับเขาเข้ามาทำไม
แล้วรับเข้ามาทำไมล่ะเออเออ
นะฮะแล้วไม่คิดเหรอว่าตัวเองผิด
อืม
นะตัวเองผิดเหรออะไรแล้วทีนี้แล้วแล้วฮุนเซนเนี่ยยังยังพูดอีกนะนะฮะฮุนเซนเนี่ยก็พูดสำทับเลยใช่พม่าทำตัวเอง ข้าพเจ้าเรียนรู้มาแล้วเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ไม่ได้เข้ากับอาเซียน
อืม
เพราะว่าข้าพเจ้าก็ทำเองเช่นเดียวกัน
เออ
นะแล้วทุกวันนี้เนี่ยอย่าลืมนะครับว่าฮุนเซน มีกองกำลังส่วนตัว นะน่าจะเป็นเป็นไม่กี่คนในในโลกนี้นะฮะในฐานะผู้นำรัฐบาล ที่มีกองกำลังพิทักษ์นายกรัฐมนตรี นะฮะ หนึ่งหมื่นห้าพันนายนะครับพร้อมที่จะ ปิดล้อมทุกคน พร้อมที่จะกำจัดทุกคนนะครับที่แข่งข้อกับฮุนเซน นะฮะแล้วปืนที่ทันสมัยกระบอกแรกที่มาให้กับกองกำลังนี้เนี่ยก็คืออเมริกา นะครับอ้าวทำไมอเมริกาเอาปืนไปให้ฮุนเซนล่ะให้กองกำลังฮุนเซนทั้งนั้นที่รู้ว่าฮุนเซนเนี่ย บ้าอำนาจอะไรนี้เป็นต้นนะครับ ก็ในห้วงเวลานั้นอเมริกาเนี่ยกำลังปราบการก่อการร้ายอยู่ นะครับฮุนเซนก็เลยแปลงร่างนะฮะกองกำลังส่วนตัวนะ มาเป็นกองกำลังปราบการก่อการร้ายข้ามชาติ โอ้ยอเมริกาดีใจนะ เอาปืนเอาอะไรไปให้ทันสมัยเรียบเลยนะครับแล้วก็ลูกชายคนโต จบเวสต์พอยต์มาก็เลยเป็นผู้บังผู้บัญชาการกองกำลังพิทักษ์พ่อตัวเอง นะครับคือคือ
ค่ะ
สัญญาณมันง่ายๆนะครับก็คือว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน นายเนี่ยคือพร้อมที่จะพลีชีพเพื่อฮุนเซนเพราะอะไรฮะมีเงินเดือนมากกว่าทหารประจำการโดยปกติสิบเท่า นะครับมีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแล้วก็ฮุนเซนเนี่ยจะเลือกด้วยตัวเอง นะครับเราไปดูว่าชี้เอาคนนี้คนนี้นี่นี่นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยกองกำลังนี้เขา แปลงร่างมาจากกองพลน้อย นะฮะกองพลน้อยที่ที่สิบเจ็ด
อืม
นะฮะสมัยก่อนเนี่ยไม่มีตังก็ให้ไปคุมสัมปทานป่าไม้ เพื่อหาเงินหาอะไรเนี่ยแหละครับกองกำลังนี้แหละเวลาทะเลาะกับไทยนะฮะยิงปืนใหญ่ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ดนี่นะฮะ มียิงทีนึงเนี่ยออกมาสี่สิบนัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับฟุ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 บมาเนี่ยแหละที่ชายแดน ตอนไปอยู่แถวภูมิสลันเนี่ยก็ก็ลุ้นอยู่นะฮะว่าหล่นใส่หลังคาบ้านใครนะ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่มันเป็นคำถามใหญ่ตอนนี้ก็คือว่า แล้วกองทัพพม่าในยุคปัจจุบัน นะครับเมื่อยึดอำนาจแล้ว จะอยู่รอดปลอดภัยได้ขนาดไหน นะครับแล้วก็โลกเนี่ยจะปิดล้อมเขาได้อย่างไรหรือไม่ นะครับ แต่บท บทเรียนที่กองทัพพม่าเรียนรู้มานะครับก็คือว่า แค่ แค่ปล่อยให้องซานซูจีห้าปี นะครับ เธอก็ยังคิดจะเขี่ยเราแล้ว ครับเพราะฉะนั้นถ้าให้อยู่ต่อไปอีกห้าปีเนี่ยเขี่ยถึงเขี่ยไม่ได้เนี่ย คืออาจจะต้องถึงขนาดถีบเราเลยอะไรอย่างนี้นะฮะ มันปีนเกลียวกันมามาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะ นะครับ สองพันสิบเจ็ด ปีนเกลียวปีนอะไรกันขึ้นมามันก็เลยทำให้เกิดการเผชิญหน้าถึงขนาดว่า มันมาแตะต้องนะครับในเรื่องของผลประโยชน์ทางการเงิน เศรษฐกิจ นะครับแล้วก็เงินทั้งหลายที่มาหล่อเลี้ยงกองทัพ นะครับแล้วสิ่งที่มาหล่อเลี้ยงกองทัพนี่แหละ จริงๆแล้วเนี่ยก็ล้วนแล้วมาจากนโยบายช่วงแรกๆนะฮะก็คือการปฏิรูปอาการ เขาเรียกอะไรครับ privatization เอ่อ
อืม
รัฐวิสาหกิจ
ค่ะ
นะครับแปรรูปการแปรรูปรัฐวิสาหกิจทั้งหลายทั้งปวง
อืม
แล้วก็เป็นทุนทรัพย์ที่เอามารวมกันไว้นะครับมันก็เลยกลายเป็น เขาเรียกว่า holding หนึ่งขึ้นมานะฮะเขาเรียกว่าเมียนมา Economic Holding Public Company เนี่ยนะฮะ อันนี้ตั้งขึ้นมาปุ๊บเนี่ยคือตัดออกจาก กองมรดกเลยนะฮะก็คือว่ารัฐบาลไม่เกี่ยว กับอันนี้ นะครับพอไม่เกี่ยวเสร็จปุ๊บอันนี้แหละ มันคือสิ่งที่รัฐบาลนางองซานซูจีเนี่ยต้องการเข้ามาแตะต้องเยอะมาก นะครับแล้วมันหล่อเลี้ยงยังไงแล้วทำไมถึงต้องมาแตะต้องอ่าไปเบรกสักครู่ฮะนะครับ
ค่ะ พักกันสักครู่นะคะ ขณะนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Good Morning ASEAN คุณฟังอยู่กับอาจารย์ทรงฤทธิ์พลเงิน คุณมุจรินทร์เพชรรุ่ง ดิฉันวิรันวรรส แล้วก็คุณฟังที่ติดตามรายการของเราทักทายเข้ามาเยอะเลย ขอบคุณมากนะคะ ค่ะ อาจารย์ทรงฤทธิ์มาต่อกันเลยค่ะ
บริษัทนี้นะฮะก็คือ Myanmar Economic Holding Public Company เนี่ย
อืม
Limited เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เขาตั้งขึ้นมาก็คือหนึ่งนะมันเป็นสิ่งที่ในห้วงนั้นเนี่ยก็คือพลเอกอาวุโสตันสุยเนี่ย ได้ได้มองเห็นนะครับว่ามองเห็นเนี่ยก็คือว่าความมั่นคงเนี่ยในเมื่อว่ามันเป็น เป็นสิ่งที่สูงสุดแล้วในประเทศนี้ นะครับใครจะแยกตัวออกจากสหภาพนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องสร้างกองทัพให้ยิ่งใหญ่ แล้วอย่าปล่อยให้มีเงื่อนไขที่จะทำให้กองทัพนั้นมินเมนะฮะที่จะขาดไร้ซึ่งเสถียรภาพ นะครับเพราะฉะนั้นในยุคของทันสุยทันสุยนี่อยู่ในอำนาจยี่สิบปีนะครับ
อืมค่ะ
ยี่สิบปีนะฮะอ่าก็คือมาวางมือก็ต่อให้ลูกน้องตัวเองก็คือเต็งเสง
เต็งเส่งค่ะอืม
นะเต็งเสงก็ก็มาเป็นประธานาธิบดี นะครับในปีสองพันสิบเอ็ด ส่วนกองทัพก็หยิบ ทหารคนสนิททศของตัวเองนั่นแหละขึ้นมานะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็คือพลเอกอาวุโสมินอองไลน์
อืม อืม
เวลาพลเอกอาวุโสมินอองไลน์เนี่ยแกแกจะตัวป้อมๆนะฮะ
ค่ะ
ป้อมลำนะฮะเดินขมุนขมังแต่เป็นคนคล่องแคล่ว นะฮะคล่องแคล่วถือกระเป๋าตามนายอ่ะคือเป็นวิถีอย่างนี้เลยนะฮะถ้าถ้าพูดทหารเนี่ยก็คือว่า ตื่นก่อนนอนทีหลัง อ่าต้องมีคำนี้นะฮะตื่นก่อนนายนะฮะแล้วก็ต้องนอนทีหลังนาย
อืม
นั่นหมายความว่าต้องเหนื่อยมากนะคนที่จะทำเรื่องพวกนี้ได้นะฮะทั้งพาไปนั่นทั้งรักษาอารักขานาย
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างนะอาหารการกินอ่านายนอนหลับดีหรือยัง
อ่า
แต่ไม่รู้
ดูแลอย่างดีค่ะ <chuckles> เออ
ไม่รู้ว่าร้องเพลงกล่อมหรือเปล่าในวันที่นายอยากจะฟังเพลงกล่อมลูกอะไรเงี้ย
ค่ะ
เออแต่แต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็คือ
แต่ก็ได้ดีในที่สุดค่ะ
ไม่ต้อง
อืม
ก็เขาทุ่มเทให้กับนาย
อือฮึ
ครับแล้วก็เป็นคนที่นายรัก แล้วก็ไว้ใจมากที่สุด นะฮะก็เลยต่อไม้ให้แต่ไม่ใช่ว่าอยู่ๆต่อได้เลยนะฮะ ที่ผมเรียนสักครู่นี้ก็คือว่าตันสุยเนี่ยอยู่ในตำแหน่งยี่สิบ
ยี่สิบปี เออ ฮะ
ครับก็ต้องหยิบคนนั้นขนาดว่าหยิบคนนั้นคนนี้มาแล้วเนี่ยก็ก็ไป ไป ไปนั่งจำศีลภาวนานะครับอยู่ที่เนปิดอร์นะเนปิดอร์เนี่ยเขา เขาจะมีเจดีย์ที่ลอกเลียนไปจากชเวดากองเนี่ยนะฮะ
อืม
ก็ก็สร้างตรงนั้นแหละแต่แต่ว่าจะมีความสูงน้อยกว่าชเวดากองอยู่ประมาณประมาณสิบเอ็ด สิบเอ็ด เซนติเมตรอะไรประมาณนี้นะครับ
อืม อืม
เพราะว่าวิความเชื่อของคนพม่าเนี่ยก็คือว่า ถ้าก๊อปอะไรมาที่ที่เกี่ยวกับศาสนา นะฮะต้องไม่ให้เลิศล้ำเกินกว่าของเดิม
โอ้ค่ะอืม
เพราะถ้าเลิศล้ำกว่าของเดิมนั่นหมายความว่าคนที่สร้างนั้นจะอายุสั้น
โอ้ค่ะอ่า
นะ เราจะไปไปท้าทายบุญกุศล
โอ้ อืมค่ะ
เออนั่นวันหลังเล่าเรื่องความเชื่อของทหารนะครับ
เออดีค่ะอาจารย์ <laughs> น่าสนใจทีเดียว
นะ ถึงถึงมีหมออีทีอะไรพวกนี้
<laughs> อืม
ขนาดบ้านเราก็แห่กันไปเยอะนะคุณ
ค่ะ
นะฮะ อ่า กลุ่มนี้นะฮะที่ที่ตั้งขึ้นมาที่ดูนะฮะ Economic Holding ก็คือว่าก็ฉันจะกลุ่มทางเศรษฐกิจทั้งหมดเลย
อืม
คำว่า Economic Holding ก็คือกลุ่มเนี่ยนะฮะกลุ่มยึดกลุ่ม
กลุ่มใช่ค่ะเออกลุ่ม
ฮะ ควบคุมทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็แยกออกมาเป็นเอกเทศไม่เกี่ยวกับงบประมาณของรัฐ นะครับรัฐบาลจะมายังไงก็ก็ไม่ให้แตะอันนี้เพราะว่าอันนี้เนี่ยเขาจะแบ่งการถือหุ้นนะครับอยู่ในกองทัพเท่านั้น
อือฮึ
นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือให้บุคลากรของกองทัพที่มีความดีความชอบ นะครับแต่แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็ก็จะเป็นนายทหารระดับผู้ผู้บังคับการขึ้นไป นะฮะก็คือพันเอก นายพันขึ้นไปเนี่ยนะก็จะมีหุ้นมีอะไรพวกนี้โดยโดยตำแหน่ง นะครับแต่หุ้นที่ไม่เคยกระจายให้ใครเลยอันนี้เขาเรียกว่าฝ่ายจัดซื้อจัดหา อาวุธยุทโธปกรณ์ นะครับของกองทัพอันนี้ก็จะถืออยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ มีหน้าที่นะฮะฝ่ายจัดซื้อจัดหาเนี่ยก็มีหน้าที่ดิวโดยตรงก็คือว่ากองทัพขาดอะไร ก็จะจัดหาจัดซื้อให้
อืม
นะครับเช่นเดียวกันกับเวลาจะซื้ออาวุธจากจากรัสเซีย นะครับรัสเซียเนี่ยเขาจะมีกลุ่ม
ค่ะ
กลุ่มที่ค้าขายอาวุธอยู่กลุ่มหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มที่ใหญ่มากนะฮะเขาเรียกว่าโรโซโบรอน
อืม
นะครับกลุ่มนี้เนี่ยก็ล่าสุดที่ที่มินออนไลน์ไปดูงานที่รัสเซียนะก็กลุ่มนี้แหละอ่าสปอนเซอร์ไปดูดูทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะทั้งเรือเดิมเรือดำน้ำเครื่องบินรถถังปืนใหญ่ แม้กระทั่งโดรน ที่กำลังคิดกันอยู่ทุกวันนี้แล้วก็ กองทัพพม่าก็มีแล้วเรียบร้อยนะครับก็นี่นะฮะฝ่ายนี้นะฮะจัดซื้อจัดหาให้แล้วเงินมาจากไหน เงินมาจากไหนอ่าหนึ่งนะฮะเนื่องจากว่าเป็น เป็นบรรษัทที่ตั้งขึ้นมาโดยอำนาจของทหารโดยตรง
อือฮึ
แล้วก็ มีอำนาจที่มีความพยายามจะท้าทายอำนาจก็ถูกจับกลุ่ม นะครับก็อย่างนางองซานซูจีเนี่ยถ้าไม่อยู่ที่คุกอินเซน นะครับก็อยู่ที่บ้านพักริมทะเลสาบ นะครับมรดกจากนายพลองซาน นะฮะ แต่ที่เขาอยู่ได้คืออะไรฮะทุกวันนี้มีธนาคาร กิจการธนาคาร รับเหมาก่อสร้างทั้งหมดนะครับก็ถือว่าเป็นเป็นโฮลดิ้งใหญ่นะฮะอุตสาหกรรมเหมืองแร่ แร่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกอัญมณี นะครับแล้วเกษตรกรรมทั้งหลายเนี่ยหมายความว่าอะไรฮะหมายความว่าผลผลิตทุกสิ่งทุกอย่างในประเทศเนี่ย นะครับเกษตรกรผลิตออกมาเนี่ยต้องขายให้ บริษัทที่ พม่าเนี่ยแต่งตั้งเท่านั้นเพราะถือว่าเป็นยุทธปัจจัย นะครับแล้วก็พวกยาสูบพวกบุหรี่อาหารเครื่องดื่มอะไรต่างๆนะฮะอยู่อยู่ในวิสัยนี้หมดเลย นะครับก็คือของโฮลดิ้งนี้เป็นคนดูแล นะครับถ้าถ้านึกไม่ออกนะฮะเขาแบงค์ที่ใหญ่มากของ แห่งหนึ่งของพม่าเนี่ยจะมีธนาคารเมียวดี นะฮะเมียวดีอันนี้แหละคือธนาคารของกลุ่ม เอ่อ Economic Holding
ค่ะ
Public Company ที่ว่านี้นะครับทุนเริ่มต้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ยก็ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐก็มาจากเงินที่แปรรูปนะ
อืม
แปรรูปรัฐวิสาหกิจนะฮะก็คืออันไหนเขาเขาจะแบ่งเออก็ก็ก็ดีนะเขาเขาจะแบ่งเวลาเขาจะแปรรูปรัฐวิสาหกิจเนี่ยเขาเขาจะแบ่งรัฐวิสาหกิจเป็นสามสามระดับ
ค่ะ
นะครับหนึ่งนะก็คือระดับที่ขาดทุนนะอันนี้คือขายขาด นะครับขายขาดก็คือใครจะมาซื้อเข้ามาเลยขายถูกๆนะคะก็ ฝีมือได้เปล่าก็มาฟื้นกันเองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อันที่สองเนี่ยก็คือพอเลี้ยงตัวเองได้อันอันนี้เนี่ยก็ก็จะเป็น joint venture ละ นะฮะก็ก็ดึงเข้ามาเอาเอกชนเข้ามาเอกชนสี่สิบเก้าทหารยังถือห้าสิบเอ็ด อย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ถ้าอันไหนที่เป็นธุรกิจที่อยู่ได้นะฮะมีผลกำไร ซึ่งเกี่ยวโยงกับความมั่นคงอันนี้จะไม่แปรรูป แล้วก็จะดึงมาไว้ ดึงมาไว้ในโฮลดิ้งอันนี้ทั้งหมดเลย นะครับนั่นแหละมันก็เลยเป็นเงินทั้งหลายทั้งปวงนะฮะแล้วสิทธิพิเศษนะฮะที่ตั้งกันมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยก็คือว่า โฮลดิ้งนี้นะครับได้ยกเว้นภาษีการค้าและภาษีกำไรตลอดชีพ
โอ้โฮ แบบงี้ก็สบายสิ <chuckles> ไม่ต้องเสียภาษี
อ่า นั่นแหละผม ผมผมเคยตั้งคำถามแล้วว่า
อืม
ชีพของใคร
อืม
นะฮะตลอดชีพของใครก็คือ อ้าวมันเป็นของกองทัพก็ต้องตลอดชีพของกองทัพสิ
อืม
ค่ะ
เห็นไหมฮะนั่นคืออะไรล่ะฮะก็คือว่า
ก็เรียกว่าไม่มีอายุแหละนะ
อ่า
ตลอดกาลค่ะ
นี้ ก็ยังสืบทอดอำนาจกัน
อืม
โยงคงกระพัน นะครับแล้วเงินก็คือแน่นอนนะฮะอย่างอย่างสัมปทานที่เขาผูกขาดเรื่องเหมืองแร่อัญมณี
อืม
ผมยกตัวอย่างเช่นที่ที่รัฐกชิน นะครับกชินเนี่ยจะเป็นถิ่นที่ ที่มีหยกดีที่สุดในโลก นะครับ ดีที่สุดในโลกแล้วก็ถ้าจำได้ผมเคยบอกก็คือ ก้อนหนึ่งเนี่ยที่ค้นพบและใหญ่ที่สุดในโลก
อืม
ก็คือ สามพัน ตัน
ค่ะ
ก้อนเดียวนะฮะ สามพัน ตัน สามพันตันก็ยังเป็นพันอีกนะลองคิดดูสิฮะ
ค่ะ
ค่ะ
สามล้านสามล้านกิโลกรัม
โอ้โหค่ะ
ก้อนเดียวใหญ่มากนะฮะก็
อืม
ลงในใน Guinness Book แล้วเรียบร้อยนะ Guinness Book นี่เป็นของอังกฤษใช่ไหม
ค่ะ
Guinness Book ลงบันทึกเรียบร้อยปุ๊บอ่าอ่าคนจีนที่เป็นเจ้าของหรือว่าไปซื้อน่ะก็ยิ้มใส่กล้องเลยนะครับ
ค่ะ
วันรุ่งขึ้นเราไปเรื่อยแบ่งกันเรียบร้อยนะครับเอ่อเราได้บันทึกแล้วอันนี้ <laughs> อันนี้แหละคือทุนทรัพย์ที่เอามาหล่อเลี้ยงกองทัพ
อืมฮึ
ให้เจริญงอกงามแล้วก็ใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆนะครับคิดดูนะฮะยกเว้นกำไร ยกเว้นภาษี ทุกประการ
ค่ะ
แล้ว ทุกสัมปทาน นะครับแล้วส่วนใหญ่เนี่ยบริษัทต่างชาติเวลาเข้าไปเนี่ยก็จะไปร่วมทุนกับโฮลดิ้งนี้
อือฮึ
เพราะอะไรฮะเพราะมันคือทางสะดวกที่สุดแล้ว
ใช่ค่ะกำลังจะถามพอดีเลยว่าอ้าวแล้วที่เขาบอยคอตกันไอ้
นะครับ
Economic Holding อันเนี้ยหลายๆชาติที่เขาคว่ำบาตรเนี่ยในหลังจากที่เอ่อมิงออนไลน์เข้ายึดอำนาจเนี่ยไม่กระทบกระเทือนซะนะอย่างนี้นะคะอาจารย์ ไม่กระเทือน
เอ่อ ต้องถามญี่ปุ่นด้วยนะครับอ่าคุณ
ค่ะ
ทำไมคุณปิดแค่โรงเบียร์
เออ
ทำไมไม่ปิดท่าเรือชิวาลาด้วย
อืมอืม
เห็นไหมฮะมันใช้เงินต่างกัน
ค่ะ
ก็คือจะปิดก็เฉพาะไอ้สิ่งที่มันเป็นเงินที่ฉาบฉวยมาก
อ๋ออ๋อค่ะ
แต่ถ้ามันไปลงในภาคของ real estate แล้วเนี่ยมันถอนไม่ขึ้นหรอกครับอ่า
อืมค่ะ
เดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เรา
เราพรุ่งนี้เรามาตานนะน่าสนใจทีเดียวค่ะผม
จะไล่เรียงให้ฟังว่า เสถียรภาพของกองทัพและแสนยานุภาพพม่าขนาดไหนในวันนี้
อืมหืมค่ะ
นะครับพรุ่งนี้ครับเจอกันครับ
ค่ะขอบคุณคุณค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ที่ให้ความรู้นะคะแล้วน่าสนใจพรุ่งนี้เรามาพบกันใหม่นะคะ
ค่ะ
แล้วเราทั้งสามคนก็ต้องลาคุณฟังด้วยเวลาเพียงเท่านี้เช่นกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ